สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มน้อยสร้างเรื่องสตอรี่ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ในป่าเขากลางพงไพรไกลสังคมเมือง ที่มีภูเขาสูงชันอยู่มากมายหลายร้อยลูก ผมเป็นพรานป่าหนุ่มหน้ามน อายุ ยี่สิบสี่ ครับ ตอนนี้ผมกำลังนั่งอยู่บนห้าง ที่เคยเอาไว้ใช้ส่องสัตว์ ล่าสัตว์บนต้นไม้ใหญ่ แต่ที่ผมมานั่งอยู่บนเนี้ย ไม่ใช่เพราะผมจะมาล่าสัตว์หรอกนะครับ ผมมาเพื่อส่องนักท่องเที่ยว รักษาความปลอดภัยให้นักท่องเที่ยว จากสัตว์ป่านะครับ เพราะตอนนี้เขตป่าเขาพงไพรที่ผมเคยใช้ล่าสัตว์ ได้ถูกประกาศให้เป็นอุทยานแห่งชาติไปแล้ว ผมก็เลยต้องเลิกอาชีพพรานป่าล่าสัตว์ หันมาทำหน้าที่ คอยดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวจากสัตว์ป่าแทนครับ ตอนนี้ผมกำลังนั่งหัวโดส่องดูนักท่องเที่ยวสาวสวยคู่หนึ่งอยู่ ท่าทางพวกเธอจะเป็นเลสครับ เพราะผมเห็นพวกเธอแอบเอาใจกันในน้ำตกด้วยแหละครับ ดูพวกเธอจะแฮปปี้กันมากเลย ที่ได้มาเอาใจกันที่น้ำตกท่ามกลางป่าเขาธรรมชาติที่แสนสวยงาม ผมว่าพวกเธอเป็นหญิงรักหญิงที่เป็นข้าวใหม่ปลามันกันอยู่แน่ๆ เพราะเมื่อคืนนี้กลางดึก ตอนที่ผมกำลังเดินไปตรวจตาความปลอดภัย บริเวณจุดกลางเต็นท์น่ะ เพราะที่จุดกลางเต็นท์เนี่ยมันมีช้างป่าอยู่ตัวหนึ่ง ชื่อพายเดอร์ห้าหาง มันชอบออกมาเดินเพ่นพ่านกลางดึก มันเป็นช้างเกเร ชอบมาก่อกวนนักท่องเที่ยวที่กางเต็นท์กันอยู่นะครับ ผมอะเคยไล่มันไปตั้งหลายรอบแล้ว แต่มันก็ดื้อมากเลย นี่ถ้าเป็นสมัยก่อน ตอนที่ยังไม่ได้ประกาศเป็นเขตอุทยานแห่งชาตินะ เจ้าพายดื้อตัวเนี้ย มันต้องโดนดีจากผมแน่ๆ เพราะเมื่อก่อนตอนที่ผมออกล่าสัตว์ แม้แต่พญาช้างเดินมาเจอผมตรงด่านช้าง พญาช้างยังต้องหลีกทางให้ผมเลยครับ พอผมเดินตรวจตาผ่านเต็นท์ของนักท่องเที่ยวสาว ที่เป็นคู่รักเลสเบี้ยน ผมก็ได้ยินเสียงพวกเธอกำลังเอาใจกันใหญ่เลยครับ พวกเธอพูดกันเบาๆในเต็นท์ นี่ที่รัก บีบเบาๆหน่อยสิเขาเจ็บนะ เราขอโทษนะตัวเอง สงสัยอ่ะ เราจะบีบนวดแขนเธอแรงไปหน่อยนะ งั้นเดี๋ยวเขาอ่ะ จะนวดกดจุดให้ตัวเองแทนนะ เขานวดกดจุดเก่งด้วยแหละ เป็นยังไงมั่งที่รักดีไหม ดีจังเลยอ่ะตัวเอง ตัวเองนวดกดจุดเก่งจังเลย วันหลังอ่ะ ตัวเองมานวดกดจุดให้เขาบ่อยๆนะ ได้สิจ้าที่รัก ผมได้ยินพวกเธอเอาใจกันแล้ว ผมก็รู้สึกอิจฉา ตาร้อนขึ้นมาทันที อากาศหนาวๆแบบนี้นะ ถ้ามีแฟนสักคน เอาไว้คอยเอาใจก็คงจะดีนะ ผมได้แต่คิดในใจ จะต้องเฮ็ดจังใดน้อ จะได้มีบุญได้ซูนคิงกับผู้สาวน่าฮักน่าฮักสักคน พอผมคิดถึงผู้สาวน่าฮักน่าฮัก ภาพผู้สาวหัวหน้าอุทยานคนสวยหน้าใส ก็ลอยมาอยู่ในหัวของผมทันทีเลยครับ เธอเป็นสาวสวยหัวหน้าอุทยาน ที่อายุยังน้อยอยู่ น่าจะอายุ ยี่สิบสี่ พอๆกับผม ซึ่งกำลังอยู่ในวัยฉกรรจ์เหมือนกับผมเลยครับ ได้ข่าวว่าเธอเพิ่งจะเรียนจบปริญญาโท จากคณะวรรณศาสตร์ แถมยังได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งมาด้วยนะครับ แต่ผมมาเรียนจบแค่ป สี่ คงไม่มีปัญญา จะปีนไปเด็ดดอกฟ้า อย่างเธอเอามาครอบครองได้หรอกครับ นอกจากผมจะโชคดี ดอกฟ้าตกลงมาใส่หัวของผมเอง แต่ก็คงได้แต่ฝันลมๆแล้งๆแหละครับ ดอกฟ้าที่ไหนจะตกลงมาหาผู้บ่าวไทยบ้านอย่างผมล่ะครับ คงจะมีก็แค่เศษก้อนหินก้อนดิน จากหนังกระติกของพวกเด็กๆ ที่มันยิงกันเล่นมาตกใส่หัวผม ผมได้แต่เจียมเนื้อเจียมตัว แอบมองเธออยู่ห่างๆแบบห่วงๆ เพราะว่าฟ้าใส หัวหน้าอุทยานคนสวย เธอเป็นคนไฟแรงและมีอุดมการณ์แรงกล้าในการทำงาน ถึงแม้เธอจะเป็นแค่ผู้หญิงตัวเล็กๆ แต่เธอก็ไม่เคยยอมก้มหัวให้กับผู้มีอิทธิพลมืด ที่จ้องจะขโมยทรัพยากรธรรมชาติของลูกหลาน ยิ่งช่วงเนี้ยมีการล่าช้างป่า เพื่อเอางาไปส่งขายในตลาดมืด ฟ้าใส สาวสวยหัวหน้าอุทยาน เธอก็ต้องลงพื้นที่เข้าป่ากับพวกเจ้าหน้าที่ เพื่อที่จะจับกุมกลุ่มคนชั่ว เธอลงพื้นที่เองทุกครั้งเลยนะครับ ที่ได้รับแจ้งเหตุ มีชาวบ้านมาช่วยเป็นสายสืบ คอยแจ้งเหตุ ให้พวกเจ้าหน้าที่ครับ ซึ่งเวลาเข้าป่า ก็จะต้องมีอดีตพรานป่ามือหนึ่งอย่างผม เข้าพื้นที่ไปด้วย เพราะผมมาชำนาญเส้นทาง ผมรู้พื้นที่ทุกทอกทุกมุมของป่าผืนนี้เลย ผมสามารถหลับตาเดินยังได้เลยนะครับ พูดแล้วอย่าหาว่าคุย ผมอะเคยเดินหลับตา แล้วก็เดินไปชนเสือมาแล้วนะครับ เสือมันตกใจรีบหนีไปเลย มันคงงงอะว่าคนอีหยังวะมาโดนชนเสือในป่า แล้ววันนี้ก็ได้รับแจ้งข่าวจากสายลับที่เป็นชาวบ้าน แจ้งเหตุบอกมาว่าจะมีการล่าพญาช้างตัวใหญ่ เพื่อเอางา ฟ้าใส หัวหน้าอุทยานคนสวย ก็รีบจัดชุดลาดตระเวนสี่ห้าคน เพื่อที่จะเข้าไปจับกุมพวกคนชั่ว ผู้มีอิทธิพลทันที แล้วเธอ ก็เรียกผมเข้าไปพบ นี่นายไผ่ เดี๋ยวนายอ่ะเป็นคนนำทางชุดลาดตระเวนของพวกฉันนะ นี่เป็นโอกาสของนายแล้ว ที่จะใช้ความสามารถของอดีตพรานป่าอย่างนาย ให้เกิดประโยชน์กับประเทศชาติ อย่าทำให้ฉันผิดหวังในตัวนายนะ ไม่ต้องห่วงครับหัวหน้า ผมจะทำหน้าที่ของผมสุดความสามารถเลยครับ ดีมากนายไผ่ เธอพูด พร้อมกับเดินมาตบไหล่ของผมเบาๆ เล่นเอาผมงี้ใจเต้นแรงหน้าแดงเลยครับ เพราะเป็นครั้งแรกที่ผมได้ใกล้ชิดกับฟ้าใส หัวหน้าอุทยานคนสวย ยิ่งผมได้เห็นผู้หญิงสวยๆตัวเล็กๆ บอบบางอย่างเธอ จริงจังและมุ่งมั่นในการทำงาน โดยไม่เกรงกลัวต่ออันตรายและผู้มีอิทธิพลเถื่อนด้วยแล้ว ยิ่งทำให้เธอ ดูมีเสน่ห์มากเลยครับ จนผมอะชักอยากจะเอาใจเธอ จนผมเก็บทรงไม่อยู่ เผลอยืนหัวโด สมองเบลอต่อหน้าเธอ ถึงผมจะจบแค่ป สี่ ไม่รู้วิชาเคมี แต่ผมก็รู้ว่าตัวทำละลายหัวใจของผมก็คือเธอครับ จนเธอเห็นผมเม่อลอย เธอก็เลยเดินมาสะกิดผม นายไผ่ นี่นายพร้อมจะนำทางแล้วหรือยังเนี่ย มัวแต่ยืนหัวโด คิดอะไรอยู่ได้เนี่ย อ๋อ ผมพร้อมแล้วครับหัวหน้า เราออกเดินทางไปเอากันได้เลยครับ ฮะ อะไรนะ นายว่ายังไงนะ อ๋อ ก็ออกเดินทางไปเอาพวกคนชั่วเข้าคุกกันไงครับ อ๋อ ดี งั้นเราไปกันเลย แล้วผมก็เดินนำทางพาหัวหน้าคนสวย กับชุดลาดตระเวนสี่ห้าคน ขึ้นเขาไปในป่าลึกทันที แล้วระหว่างที่พวกเราเดินเข้าป่าลึกนั้น หนทางมันก็ลำบากลำบนมากเลยครับ จนมีอยู่ครั้งหนึ่ง ฟ้าใสหัวหน้าอุทยานสาวคนสวย ก็ลื่นล้มจนตัวของเธอ มาทับเข้ากับตัวผมพอดีเลยครับ เหมือนเราสองคนกอดกันเลยอะ พอตัวเธอล้มลงมาทับผมปุ๊บ เธอก็สะดุ้งตกใจปั๊บรีบลุกขึ้นไปเลย แล้วหน้าเธอก็แดงไปหมด นี่นายไผ่ เมื่อกี้อะไรแข็งๆของนายอ่ะ มันมาโดนตัวฉันน่ะ อ๋อ ไฟฉายของผมเองอะครับหัวหน้า นี่นายพกไฟฉายมาด้วยเหรอเนี่ย อย่าลืมสิครับหัวหน้า ว่าผมเป็นอดีตพรานป่า ถ้าเข้าป่า ผมก็ต้องมีเครื่องมือไว้ใช้ยังชีพในป่าสิครับ หัวหน้าจะดูไหมล่ะครับ ฉันยังไม่ดูตอนนี้หรอก รีบๆเดินเข้าป่ากันเถอะ ฉันอยากจะไปจับกลุ่มพวกคนชั่วจะแย่อยู่แล้ว จากนั้นพวกเราก็รีบเดินเข้าไปในป่ากัน พอเราเข้ามาถึงกลางป่าลึก ก็ไปเจอเขากับพวกคนชั่ว ที่กำลังวางกับดัก จะล่าพญาช้างป่า พอพวกกลุ่มคนชั่วเห็นพวกเราแค่นั้นแหละครับ มันก็เปิดฉากสาดกระสุนเข้าใส่ทันที จนพวกเรายิงต่อสู้กับพวกมัน จนแตกกระสันสั้นเซนไปคนละทิศคนละทาง ผมรีบคว้าหัวหน้าคนสวย เอามาไว้อยู่ในอ้อมกอดของผม แล้วก็ยิงต่อสู้กับพวกคนชั่วที่จะล่าพญาช้าง จนเสียงปืนดังลั่นไปหมด พอสักพักเสียงปืนก็สงบลง หัวหน้าอุทยานฟ้าใสคนสวยที่อยู่ในอ้อมกอดของผม ก็ถามผมเสียงสั่น มีพวกเราเป็นอะไรมั่งไหมนายไผ่ แล้วจับเจ้าพวกคนชั่วนั้นได้หรือเปล่า ผมไม่รู้นะครับหัวหน้าว่าพวกเราเป็นอะไรกันมั่งหรือเปล่า ผมยังไม่เห็นใครเลยสักคน ส่วนพวกคนชั่วไม่รู้ป่านเนี้ย มันจะเพ่นหนีไปในป่ารอยต่อของประเทศเพื่อนบ้าน แล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แล้วหลังจากนั้น ผมและฟ้าใส หัวหน้าอุทยานคนสวย ก็เดินแกะรอยตามหาเจ้าหน้าที่ชุดลาดตระเวน จนมาถึงน้ำตกตอนใกล้ค่ำ หัวหน้าฟ้าใสครับ นี่มันก็ใกล้จะค่ำแล้วนะครับ ผมว่าคืนนี้เราพักกันอยู่ที่ชะแง่นผาใกล้น้ำตกนี้ดีกว่านะครับ อืม ก็ได้เหมือนกันไผ่ ฉันก็เหนื่อยเต็มที่แล้วแหละ งั้นเดี๋ยวผมออกไปหาอาหาร มาให้หัวหน้านะครับ หัวหน้านั่งพักตรงนี้ให้หายเหนื่อยก่อนแล้วกันนะครับ แล้วผมก็ออกมาหาอาหาร ให้กับหัวหน้าอุทยานคนสวยของผม ผมเดินไปหาของป่าใกล้ๆบริเวณน้ำตกนี้แหละครับ แต่แค่แป๊บเดียว ผมก็ได้ยินเสียงหัวหน้าคนสวยของผมร้องขึ้นดังลั่นป่าเลยครับ ไผ่ไผ่ช่วยด้วย ไอ้ลิงบ้า เอาคืนมานะ แล้วผมก็รีบวิ่งกลับไปหาหัวหน้าคนสวยของผมทันที พอผมมาถึงเธอ ผมก็ถึงกับต้องตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงตะลึงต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 ึง เมื่อเห็นหัวหน้าคนสวยของผม เอาใบไม้มาปกปิดร่างกายไว้ อือไผ่ช่วยเอาเสื้อผ้าฉันคืนมา จากไอ้พวกเจ้าลิงหัวขโมยนี่ทีสิ ฮะ อะไรนะ หัวหน้า จะให้ผมเอา เสื้อผ้าคืนมาจากพวกเจ้าลิงหัวขโมยเหรอ รู้แล้วยังจะมาถามอีก เร็วเข้าสิ ฉันอายนะ นายจะเอา หรือไม่เอา เอาสิครับหัวหน้า เดี๋ยวผมจะรีบไปเอาเสื้อผ้ามาคืนให้หัวหน้านะครับ แล้วผมก็ออกตามเจ้าลิง หัวขโมยไป กว่ามันจะยอมคืนเสื้อผ้ามาให้ผมได้ เล่นเอาผมเหนื่อยเลยครับ เพราะผมต้องเอาผลไม้ป่า ไปแลกกับเสื้อผ้าของหัวหน้า เจ้าพวกลิงนี่มันเจ้าเล่ห์จริงๆเลยนะครับ พอผมเอาเสื้อผ้ามาคืนให้เธอได้ เธอก็ขอบใจผมใหญ่เลยครับ ขอบใจมากเลยนะไผ่ ถ้าไม่ได้นายฉันต้องแย่แน่ๆเลย กะว่าจะไปลงไปอาบน้ำเล่นให้หายเหนื่อยตอนนายไม่อยู่สักหน่อย แล้วนายอย่าไปเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังนะ ไม่งั้นน่ะ นายตายแน่ ผมไม่เล่าหรอกครับหัวหน้า ว่าแต่หัวหน้าเนี่ย ซ่อนรูปเหมือนกันนะครับเนี่ย ฮะ อะไรนะนายไผ่ นายเห็นอะไร เลยบอกว่าฉันซ่อนรูป บอกมาเดี๋ยวนี้นะ ไม่งั้นนายโดนดีแน่ๆ เธอพูดพร้อมกับหน้าแดงอย่างกับลูกตำลึงเลยครับ ก็ผมเห็นหัวหน้า ซ่อนรูปพ่อแม่ไว้ในกระเป๋ากางเกงนะครับ อ๋อ นายเห็นรูปพ่อแม่ฉันแล้วเหรอ งั้นก็แล้วไป สงสัยหัวหน้า คงจะคิดถึงพวกท่านมากนะสิครับ ก็คิดถึงนะสิ ถึงได้เอารูปมาไว้ในกระเป๋าด้วยเนี่ย แต่งานของฉันมันยุ่ง ฉันเลยไม่ค่อยมีเวลาได้กลับไปหาพวกท่านเลยอะเหรอครับหัวหน้า หัวหน้าไม่ค่อยมีเวลาหรอครับ แต่ผมอะถึงจะไม่ใช่นาฬิกา แต่ก็มีเวลาให้หัวหน้านะครับ นี่นายพูดบ้าอะไรของนายเนี่ย นายจะจีบฉันเหรอ ฉันเห็นนะเมื่อคืนเนี้ย ตอนนายไปเดินตรวจตาเต็นท์นักท่องเที่ยวอะนายแอบดูคู่รัก เขาเอาใจกันด้วย สงสัยนายอยากจะมีแฟน ไว้คอยเอาใจละสิท่า นี่หัวหน้าเห็นด้วยเหรอครับ แสดงว่าหัวหน้า ก็แอบมองผมอยู่เหมือนกันใช่ไหมเนี่ย เปล่าซะหน่อย ฉันจะไปแอบมองดูนายทำไมอ่ะ เพราะนายอ่ะอยู่ในสายตาฉันตลอด ตั้งแต่วันแรกที่ฉันได้เจอกับนายแล้ว อะไรนะครับหัวหน้า ที่บอกว่าผมอยู่ในสายตาของหัวหน้าตลอดอ่ะ อย่าบอกนะครับ ว่าหัวหน้า ชอบผม คนใจบางอย่างผม ยิ่งชอบคิดเข้าข้างตัวเองอยู่ ก็ไม่รู้สินะ ฉันพูดขนาดนี้แล้วอ่ะ นายก็เอาไปลองคิดดูเอาเองละกัน หัวหน้านี่ น่ารักจริงๆเลยนะครับ น่ารักเปล่าอ่ะฉันไม่รู้หรอก แต่ว่ารอให้นายรักอยู่รู้เปล่า ไม่น่าเชื่อเลยครับ ว่าคนอย่างผมจะมีบุญ ได้ซูนคิงใกล้ชิดสนิทสนมกับดอกฟ้าอย่างหัวหน้าฟ้าใส เราสองคนนั่งคุยกันหนุ่งกันหนิงกัน จนฟ้ามืด แล้วผมก็ก่อกองไฟให้เธอ เราก็นั่งผิงไฟกัน แล้วอยู่ๆ เธอก็จ้องมองมาที่ผม แล้วเธอก็บอกผม นี่พาย ฉันขอจับกระบอกไฟฉายของนายเล่นหน่อยได้ไหมอ่ะ ก็ได้สิครับหัวหน้า แล้วหัวหน้าฟ้าใสก็เอื้อมมือมาจับกระบอกไฟฉายของผมเล่น เธอซุกซนมากเลยนะครับ เธอแกะถ่านของกระบอกไฟฉายออกมาเล่นด้วย นี่นายใช้ถ่านไฟฉายตากบด้วยเหรอเนี่ย ฉันเคยได้ยินแต่ชื่อ อ๋อ ถ่านไฟฉายตากบเนี่ยมันแรงดีนะครับ เวลาใช้อะสว่างไสวไปหมดเลย งั้นกระบอกไฟฉายอันเนี้ยฉันขอนายเลยแล้วกันนะ ฉันกลัวนายเอากระบอกไฟฉายไปให้ผู้สาวที่อื่นน่ะ ได้สิครับหัวหน้า สำหรับหัวหน้าแล้วอ่ะ ขออะไรอ่ะ ผมก็ยอมให้หัวหน้าได้เบิร์ดทุกอย่างเลยครับ เพราะถ้าผมรักไผ่แล้วอ่ะ ผมก็จะให้หมดทุกสิ่ง อือหือ ปากหวานจริงๆเลยนะ แล้วหัวหน้าฟ้าใสอ่ะ หลักลองซิมเบิ่งดูปะล่ะครับ ว่าปากผมจะหวานปานใด บ้านายอ่ะ พูดอะไรก็ไม่รู้ แล้วเธอก็เขินหน้าแดงไปหมด กลางป่ากลางเขาอย่างเงี้ย นายยังจะมีอารมณ์มาว่าวอะไรก็ไม่รู้ ว่าวบ่ออายฟ้าดิน บ่ออายป่าบ่ออายเขาเลยนะนายอ่ะ แล้วคืนนั้นเราสองคนก็นอนคุยกันแล้วก็เอาใจกันอย่างมีความสุข ท่ามกลางป่าเขาลำเนาไพรที่ไกลสังคมเมือง จนท่านเทพารักษ์ที่พิทักษ์ต้นไม้พากันอิจฉากันใหญ่เลยครับ ดีนะที่ท่านเทพารักษ์รักษาต้นไม้ ไม่หมั่นไส้ผมแล้วออกมาสั่งให้ผมลงไปงมขวานในน้ำตก แล้วขณะที่ผมกำลังเอาใจกันอยู่นั้น อยู่ๆต้นไม้ข้างๆผมก็เกิดสั่นไหวขึ้นมา จนพวกเราตกใจ แล้วเจ้าพายดื้อ มันก็โผล่ออกมา เจ้าพายดื้อ มันมาคอยยืนอารักขาความปลอดภัย ให้กับพวกเรา สงสัยมันกลัวว่าเสือจะฆ่าพวกเราไปกิน ถึงเจ้าพายดื้อมันจะเกเร แต่มันก็ฉลาดนะครับ มันคงรู้ว่าพวกเราเข้าป่ามา เพื่อจะมาจับพวกคนชั่ว ที่จะมาล่าพญาช้าง หัวหน้าโขงของมันนะครับ แล้วผมก็บอกกับหัวหน้าฟ้าใสอุทยานคนสวย หัวหน้าฟ้าใสครับ หัวหน้าฟ้าใสรู้ไหมว่าเจ้าพายดื้อมันมีห้าหาง มันจะมีห้าหางได้ยังไงนายพาย ฉันดูยังไงมันก็มีอยู่หางเดียวอะแล้วผมก็เอาไฟฉายส่งไปที่เจ้าพายดื้อ นี่ไงครับหัวหน้า หนึ่งงวง สองหัว สามตา สี่ขา ห้าหางยังไงล่ะครับ บ้าจริงเลยเนี่ยนายอะเงินพายดื้ออะมันก็ต้องมีหก หกอะไรหัวหน้า ก็หกหูไงเล่า แล้วนายคิดว่าหกอะไรเหรอ อ๋อ ผมก็คิดว่าหกหูเหมือนหัวหน้านั่นแหละครับ แล้วหลังจากนั้น เราสองคนก็นอนคุยกันเอาใจกันยันยันเช้าเลยครับ พอตอนเช้าก็มีข่าวดีเมื่อเจ้าหน้าที่ชุดลาดตระเวนกลับมา พร้อมกับสามารถจับพวกอิทธิพลเถื่อนที่ออกมาล่าพญาช้างได้ทั้งแก๊งเลยครับ และผมกับหัวหน้าฟ้าใสคนสวย ก็ใช้ชีวิตกันอยู่อย่างไร้ทุกข์สนุกสนาน ในป่าผืนใหญ่ดินแดนเสรี บางวัน ผมก็พาหัวหน้าอุทยานฟ้าใสคนสวย ไปงัดทางงัดหน่อไม้กันในป่าครับ เพราะเจ้าพวกมีอิทธิพลเถื่อน ที่จ้องจะตัดไม้ทำลายป่า และฆ่าชีวิตสัตว์ป่า ถูกจับยัดเข้าคุก เหมือนสัตว์ป่าที่ถูกขังในกรงยังไงอย่างนั้นเลยครับ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชม ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ